นี่ ไม่ว่าจะเป็นสิบปียี่สิบปีข้างหน้าจะเจริญ เจริญเพราะอะไรเพราะโยม หนึ่งวัดโปรดเกตมียุทธศาสตร์การเผยแผ่พุทธศาสนาที่พร้อม พร้อมเพราะว่าหนึ่ง วัดโปรดเกตมีฉายูทกะสมบัติ หมายถึง ฉายาแปลว่าเงาร่มเงา อุทกะแปลว่าน้ำ มีร่มเงาสมบัติอยู่ในนครนิวยอร์กโยมจะเห็นว่า รัฐนครนิวยอร์กนั้นเป็นเมืองมหานครที่ยิ่งใหญ่มาก มีผู้คนอาศัยอยู่ในนี้ใช้ภาษาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบภาษา แล้วในเมืองนิวยอร์กนี้ กับเมืองนิวเจอร์ซีย์ก็จะมีน้ำ แม่น้ำฮัดสันคั่นกลาง หลังจากนั้นมาเมืองบัฟฟาโลก็เป็นเมืองที่สำคัญ ที่รองลงมา ก็มีแม่น้ำ ที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าจนเป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดในโลกคือน้ำตกไนแองการา น้ำตกไนแองการานั้น มีความเป็นมาคือ เกิดจากทะเลสาบเอรี ไหลมาสู่แม่น้ำไนแองการาไนแองการา ซึ่งมีความยาวสามสิบสี่ไมล์ คิดเป็นกิโลได้ห้าสิบสี่กิโลเมตร แล้วมาด้วยความเร็วสูง ตกลงที่หน้าผาชัน หน้าผาที่ชันน้ำตกไนแองการานั้นมีความสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดฟุต น้ำตกไหลลงไปสู่เบื้องล่าง ไปถึงแม่น้ำทะเลสาบออนทาริโอที่คั่นระหว่าง บัฟฟาโลกับแคนาดาประเทศ สหรัฐอเมริกาแคนาดานั้น สูงจากต่ำกว่าแม่น้ำเอรีทะเลสาบเอรีทะเลสาบเอรีนี้สามร้อยสามสิบแปดฟุต ทำให้เกิดน้ำตกที่เรียงกันอยู่ตรงตรงกลางนั้นนะ มีสามน้ำตกที่เราเข้าไปดูกันตอนกลางคืน น้ำตกที่หนึ่งเรียกว่าเป็นลูน่าฟอล น้ำตกที่สองเรียงมาลูน่าฟอลเป็นน้ำตกที่น้อยที่สุดในสามน้ำตก น้ำตกที่สองนั้นก็เป็น เป็นอเมริกันฟอลหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไบเดนเดล น้ำตกที่สามฮอยชูฟอล ส่วนหนึ่งอยู่ในอเมริกาส่วนหนึ่งอยู่ในฝั่งแคนาดาเป็นน้ำตกที่สวยงาม แต่เรารู้กันว่าน้ำตก ไนแองการา นี่คือความเป็นมาในหนึ่งวินาที น้ำนี้จะไหลผ่านตกหน้าผาไปประมาณ หนึ่งล้านจุดห้าแสน หนึ่งจุดห้าล้านแกลลอน เท่ากับว่าในหนึ่งชั่วโมงนี้ น้ำจะตกไหลผ่านที่หน้าผาลงไปสู่ทะเลสาบอนทาริโอนั้น เท่ากับเป็นล้านล้านตันหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นจึงเป็นแม่น้ำที่มีพลังมหาศาล นึกถึงลินคอล์นที่อาจารย์ดอกเตอร์วิยะมาตั้งไว้ ท่านลินคอล์นเขียนไว้ว่าสุดยอดสูงสุดในโลก ท่านย่อกาลเวลาของแม่น้ำแองการ่านี้ ในเวลาสั้นๆตั้งแต่ โคลัมบัสค้นพบอเมริกา พระเยซู โมเสสมาถึงอดัม ท่านได้พรรณนาไว้ว่าน้ำตกไนแองการ่านี้ เริ่มขึ้นตั้งแต่ โมเสส พา อิสราเอลข้ามทะเลแดง แล้วโคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกา จนมาทั้งถึงอดัม ออกจากมือพระเจ้า ซึ่งเป็นต้นตระกูลของชาติพันธุ์ของมนุษย์ ชาติแรกไม่ใช่มนุษย์คนแรกนะ เป็นชาติแรก แล้วมี ช้างดึกดำบรรพ์ที่ตาโตๆเดินผ่านเพ่นพ่านอยู่แถวบริเวณนี้อาจจะมาที่วัดโปรเกตก็ได้ มองดูแม่น้ำแองการ่า ช้างทั้งสองชนิดดึกดำบรรพ์นั้นชื่อว่าช้างแมมมัสแอนด์ ช้าง แมส โตดัม มองดูแม่น้ำแองการ่า แล้วสุดท้ายมันก็ตายบนเนินดินของอเมริกานี้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของอเมริกาแล้ว ในแม่น้ำแองการ่านี้ ไม่เคยเป็นน้ำแข็ง ไม่เคยหยุดนิ่งไม่เคยนอนหลับ ใช้เสียงดังสนั่นอยู่อย่างนี้ตลอดไป นี่คือภูมิทัศน์แห่งนี้ว่าเป็นฉายูทกะสมบัติ อันที่สองนั้น ต่อไปวัดโปรเกต มีที่เรียกว่าเป็นภูมิภาโคสมบัติภูมิภาคสมบัติ เป็นดินแดนที่จะต้องมีความรื่นรมย์ต่อไปคนก็จะมาปฏิบัติธรรม เรียนพุทธศาสนายิ่งขึ้น เป็นดินแดนสวรรค์ในโลกในดินนี้ เป็นแดนวิภาโคนี้คือแม่น้ำแห่งไนแองการ่านิยม เกิดขึ้นพร้อมกับ อาจจะเป็นน้ำแข็งทลายลงในโลกนี้สุดท้าย ที่เป็นเวลากินเวลามาเป็น หนึ่งหมื่น ถึงสามหมื่นปีจากปัจจุบันที่เราอยู่ขณะนี้ ไม่เคยเป็นน้ำแข็งโยมก็ลองคิดดูว่า เพราะฉะนั้นแม่น้ำไนแองการ่าจึงเป็นเป็นแม่น้ำที่น้ำตกที่สวยที่สุดในโลก เป็นประวัติศาสตร์ นะการทำบุญวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ข้อที่สองแล้ว ข้อที่สาม วัดโปรดเกศเชษฐารามนี้ เป็นสถานที่ คมนา คมนสมบัติ เป็นสถานที่ไปไปมามา ไม่ไกลไม่ใกล้ วันนี้ก็มีญาติโยมมาจากดีซีญาติโยมมาจากรัฐโอไฮโอญาติโยมมาจากนิวยอร์ก ญาติโยมมาจากแคนาดาญาติโยมมาจากบอสตันคณะสงฆ์ก็มาจากสี่ทิศทั้งสี่รูป มาเพราะเหตุนี้เป็นคมนาคมนสมบัติ ข้อสุดท้าย วัดโปรดเกศนี้ มีบุคลสมบัติคือมีบุคคล ที่ดีที่งามชอบทำบุญ ไม่ใช่คนอันธพาลไม่ใช่คนทำผิดกฎหมายไม่มีพูดร้ายไม่มีการจี้ปล้น เป็นคนดีมีงามงั้นเถอะ ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเป็น สถานที่ทำบุญนี้บรรดาเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าปรารถนาผลใดๆผลนั้นย่อมเกิดจากบุญที่เราได้สร้างสมไว้ เช่นความเป็นผู้มีผิวพรรณงาม ความเป็นผู้มีรูปสวยมีเสียงไพเราะมีสันฐานงาม มีบริวารมากเป็นใหญ่ รวมทั้งเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้เกิดจากบุญที่เราได้สร้างสมไว้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในมหาวิชุมาลีในหนังสือดุสิตสมิทว่า ประวัติวีรบุรุษไซ เตือนใจเรานา ว่าจะยังชนเลิศได้ และยามจะบรรลัย ทิ้งซึ่ง รอยบาทเหยียบแน่นไว้แทบท้ายสายสมัย นักประพันธ์กวีของอเมริกันชื่อเฮนรี่ ลองเฟลโล ประพันธ์เป็นภาษาอังกฤษไว้ว่า Life of great men all remind us we can take life sub life and departing leaves behind us. Footprints on the sand of time. นี่เป็นประวัติศาสตร์ของวัดโปรดเกศเชตารามเล่าเป็นย่อๆให้ญาติโยมได้ ได้ฟัง เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มารวมกันวันนี้ก็เปรียบเสมือนน้ำไนแองการ่าหรือน้ำมีคุณสมบัติหลายอย่างนะโยม หนึ่งน้ำรวมตัวกันเป็นมิตรเป็น qualities of the water This is as meaning a unity adjust and น้ำเป็น the nature of the water is washing the dirty And ให้ความชุ่มเย็นด้วย และน้ำให้ความยุติธรรมกับทุกชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลงแก่โลกหล้า ดอกไม้ก็ยังให้ความชื่นบานตา แม้ต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจน แล้วตัวเราเกิดมาในโลกนี้ ทำสิ่งดีอะไรให้โลกเห็น อินกามเกียรติเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ถ้าเช่นนั้นก็ไม่ดีเด่นกว่าบรรดาต้นหญ้าเลย เอาละก่อนท้ายที่สุดนี้ท่านอาจารย์ดมก็ไม่ไม่เทศนานนะ เทศพอป้อมแกล้มถ้าอยากฟังก็นิมนต์มาใหม่ก็แล้วกัน พอเป็น appetizer พอเป็นโอชะแห่งใจโอชะบุญให้ญาติโยม ขอฝากกลอนก่อนจะจบนี้ก็ขอฝากกลอนเป็นมีความพอ ถ้ามนุษย์มีความพอความอิ่มความรู้จักประมาณในชีวิต เราก็จะมีความสุข เหมือนท่านศาสตราจารย์ตปนีนาครทรรพแต่งว่าแกงกลอนไว้ว่าพอใจ เขียนไว้ว่าแม้ไม่ได้เป็นดอกกุหลาบหอม ก็จงยอมเป็นเพียงลดาขาว แม้ไม่ได้เป็นจันทร์อันสกาว จงเป็นดาวดวงแจ่มอลันตา แม้ไม่ได้เป็นหงส์ทนงศักดิ์ จงรักเป็นโนรีที่หรรษา แม้ไม่ได้เป็นแม่น้ำคงคา จงเป็นธารไหลที่ใสเย็น แม้ไม่ได้เป็นมหิลาลัย จงพอใจจอมปลวกที่ลายเห็น แม้ไม่ได้เป็นวันพระจันทร์เพ็ญ ก็จงเป็นจันแรมอันแจ่มจาง แม้ไม่ได้เป็นหงส์ทนงศักดิ์ จงรักเป็นโนรีที่หรรษา แม้ไม่ได้เป็นต้นสนละหง จงเป็นของอ้อสะบัดไม่ขัดขวาง แม้ไม่ได้เป็นนุชสุสอาน จงเป็นนางที่ไม่ใช่ไร้ความดี อันจะเป็นนั้นอะไรนั้นไม่แปลก ย่อมผิดแปลกดีงามตามวิธี ประกอบกิจทำตัวให้เด่นดี สมกับที่ตนเป็นเช่นนั้นเถิด Wish you happiness, health, long life, success and prosperity. May be happy everyone. การแสดงพระสัทธรรมเทศนาก็เห็นสมควรแก่เวลา ขอขอยุติคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอส่วนบุญที่โยมทั้งหลายได้ทำมาจงไปเป็นอิมินากตปุญญนะให้แก่ผู้วายชนคือ พระเดชพระคุณพระราชปริยัติคุณาภรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดโปรเกตเชษฐาราม สมุทรปราการ ประธานาธิบดีลินคอล์น ประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตัน และโยมแม่ของพระอาจารย์ปิยะอุตตมจิตโต แล้วขอบุญกุศลที่โยมได้ทำมาวันนี้พุทธบริษัททุกท่านทุกเหล่าทุกหมู่ครูบาอาจารย์ทุกรูป จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีพลานามัยสมบูรณ์ เจริญงอกงามในหน้าที่การงานเจริญงอกงามในชีวิตครอบครัว เจริญงอกงามในร่มเงาแห่งพุทธศาสนากันทุกท่านทุกคน การแสดงพระสัทธรรมเทศนาก็เห็นสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้